ครูครับ
คะ
You are so cute คำไหนแปลว่าน่ารักครับ
Cute ไงคะ น่ารัก
No no no
เอาแล้วคำไหนคะ
You ไงครับ
ครูคะวันนี้กูกินผักหรือยัง
ผักอะไรอะคะ
ผักไหมที่จะลิดผิดไหม ผิดไหม ผิดไหม
ครูคะสัตว์อะไรทำตัวซึมซึม
สัตว์อะไรทำตัวซึมๆเหรอ ไม่รู้ค่ะ สัตว์อะไรคะ
ไดโนเสาร์ค่ะ ครูคะสัตว์อะไรอยู่ไกลคะ
สัตว์อะไรอยู่ไกลเหรอ ไม่รู้ค่ะ สัตว์อะไรคะ
แมงกินูนค่ะ
ครูครับ ขนมอะไรเสียงดัง
อะไรนะ ตุ้มตามไหม
ไม่ใช่ครับ
ขนมอะไรคะ
ขนมปัง
ทำไมเขาถึงเจาะถ้ำไม่เข้า
ทำไมถึงเจาะไม่เข้า
ก็บ้านของผีถ้ำนะ
ถ้ำหนา
โอ้ถ้ำหนา บ้านของพี่ถ้ำหนา โอ้เลยเจาะไม่เข้าเหรอลูก ถ้ำหนา ค่ะ มีไหมคะ มีไหมคะมุก ถ้ำหนาลูกผีถ้ำหนา เออ ตอนนี้กำลังเคลียร์มุกนะคะ
เจ็บคอได้ปังมาเดียว ปัง2 บาท อาจารย์ครับเมื่อวานผมเจออาจารย์ด้วย
เจอครูเหรอคะ เจอที่ไหน
เจออยู่ที่ไทย ใจอยู่ที่เธอ
คะ
จังหวัดอะไรใช้น้ำประหยัด
จังหวัดอะไรใช้น้ำประหยัดเหรอ อุดร
ไม่ใช่ค่ะ
หนองคาย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ จังหวัดอะไรคะ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์อ๋อ ประหยัดน้ำนะคะ
อาจารย์คะ ลักทรัพย์ให้ไปศาลอาญา แต่ลักนะคะให้ไปศาลสัมพันธ์ค่ะ